ผมวันนี้ก็พร้อมนะครับผมสำหรับ demo ชุดสี่คูณสี่นะครับที่ร้านฮิปโปที่ของเราได้จัดขึ้นมานะครับให้พี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับได้ชมได้ฟังเสียงกันครับวันนี้นะครับ ด้านหลังเลยหันไปดูเลยครับ อ่ามีทั้งหมดนะครับวันนี้ก็มีอยู่หกแบรนด์นะครับหกแบรนด์นะครับที่เอามาตั้งให้พี่ๆชาวเครื่องเสียงทุกคนนะครับได้ฟังน้ำเสียงกันนะครับวันนี้มีแต่ค่ายดังๆเลยนะครับมีแต่ค่ายดังๆเลยที่มาจัดชุดสี่คูณสี่ให้ได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาไล่ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับว่าแต่ละชุดมีของค่ายไหนบ้างนะครับผมสำหรับชุดที่หนึ่งเลยนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับของอาจารย์โจ้นะครับ Pongpitak อีโวนะครับผมตัวนี้ก็อาจารย์โจ้ก็ได้นำชุดสี่คูณสี่นะครับมาแขวนตรงนี้เลยให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงกันครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของอาจารย์โจ้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวตู้เบสนะครับก็จะเป็นตัวสิบแปดนิ้วนะครับอีโต้นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปเลยนะครับจำนวนสี่ใบครับมาในวันนี้นะครับตะแกรงปั๊มอย่างดีเลยสวยๆนะครับขอบเหล็กครับผมลงสีระเบิดดีมากเลยนะครับส่วนเสียงกลางครับเป็นตัว Pongpitak ไฮเปอร์หนึ่งสองสองนะครับจำนวนสี่ใบเหมือนกันนะครับตัวตัวนี้เสียงสุดยอดมากครับผมฟังเปิด test นะครับสะเทือนนะครับตัวนี้เบสแน่นมากเลยของอาจารย์โจ้ครับเสียงกลางก็เคลียร์มากนะครับใสนะครับผมแล้วก็โอ้ระยะฟังไกลๆนี่ยังชัดเจนเลยผมส่วนขุมพลังครับของอาจารย์โจ้ที่นำมานะครับเป็นตัว อี โว หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สี่ Pongpitak นะครับสี่ Channel นะครับผมเป็นคัสทีดีนะครับของอาจารย์โจ้นะครับวันนี้ก็เล่นที่สี่โอห์มนะครับต่อ Channel นะครับ processor นะครับเป็นมารานี่นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ T พัทนะครับ T บวกนะครับผมอ่าตัวนี้จัดการระบบ processor นะครับของอาจารย์โจ้นะครับอ่าของอาจารย์โจ้จะประมาณนี้ก็อยากฟังเสียงนะครับมาฟังได้เลยที่ร้านฮิปโปครับผมตั้งไว้ตรงนี้แหละต่อมานะครับเป็นของค่าย Infinity นะครับผมที่ได้ให้พี่ๆได้ฟังเสียงกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอ่าตัว Infinity นะครับเป็นตัวหนึ่งแปดหนึ่ง Top นะครับผมนี่เลยตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ แน่นๆเลยเสียงนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงกลางครับก็จะเป็นตัว เอส ดี หนึ่งหนึ่งสอง Neo นะครับ บี เทค นะครับผมตัวนี้ก็เสียงกลางสี่ใบนะครับ เสียงสุดยอดมากตัว เอส ดี ตัวนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ตัวขุมพลังครับผมบอกได้เลยว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับผมทีแรกผมดูผมคิดว่าน้ำหนักมันไม่เยอะนะครับหนักนะครับผมสี่ตัวนี่โอ้ยกหามสองเลยครับผมทีมงานบอกว่าแอมอะไรพี่ โคตรหนักเลย <laughs> เล็กๆนะครับแต่หนักมากของ Infinity นะครับ Power Amp นะครับผมตัวนี้นะครับจะมีรุ่นนะครับ ดี สี่สองศูนย์ นะครับ ดี สี่สองศูนย์ ตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมสี่ Channel ตัวนี้ก็ ขับกลางแหลมนะครับผมอ่าแล้วก็ตัว ดี สองสี่สอง ตัวนี้ขับโลนะครับผมอ่ามีสี่แท่นนะครับ และก็ processor นะครับที่เห็นมีสองเครื่องนะครับก็จะมีในฝั่งของตู้ช่างแม็กด้วยนะครับช่างแม็กใช้ตัวหนึ่งของอ่าฝั่งนี้ของ Infinity ก็หนึ่งตัวนะครับ Power ก็แบ่งกันนะครับก็คือ สอง Channel นี้นะครับก็ขับของ No Name แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของ Infinity นะครับสี่ Channel ตัวนี้ก็แยกกันนะครับใช้คนละแท่นนะครับผม cross ก็ใช้คนละตัวก็จะเป็นตัว Hippo Audio นะครับ เอฟ เอส สองหกศูนย์ อี นะครับเป็นตัวจัดการระบบใน system ของตัว Infinity ด้วยแล้วก็ของ No Name ส่วนตัว No Name ของช่างแม็กซูรินนะครับสำหรับตัว สิบแปด นิ้วนะครับเป็นตู้ No Name นะครับตัวท็อปนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับของช่างแม็กนะครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์ด้านในเสียงกลางก็จะเป็นตัว No Name สิบสอง นิ้วนะครับจำนวน สี่ ใบนะครับก็ใช้ขุมพลังใน rack นี้แหละนะครับผมแบ่งกันเลยกับของ Infinity นะครับผมโอเคครับมาลองมาฟังเสียงกันได้นะครับสำหรับในชุด system นี้นะครับผม หนักแน่นเหมือนกันนะครับ No Name ตัวต่อมาครับ SC Sound นะครับผมเป็นของช่างชายนะครับจากจังหวัดอุบลนะครับผมวันนี้ก็มาในตู้ลำโพงนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอส ซี Turbo สิบแปด นิ้วตัวท็อปนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงกลางก็จะเป็นตัว เอส ซี ดี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับสี่ใบ อ่านะครับตัวนี้ก็เบสไม่ต้องพูดถึงครับเทอร์โบนี่หนักแน่นอยู่แล้วนะครับของช่างชายนี่อยู่หน้าตู้นี่โอ้กระหึ่มเลยครับผมระยะไกลๆนี่ยังได้เลยครับแน่นจริงๆนะครับเสียงกลางก็เคลียร์มากนะครับขุมพลังครับใน rack นี้นะครับก็จะเป็นตัว power amp ของ Hippo Audio ของเรานะครับเป็นตัวสี่ Channel นะครับเป็นตัว เอช พี หมื่นชิวนะครับผมหนึ่งแท่นเล่นที่สี่โอห์มนะครับผม processor ก็จะเป็นตัว Hippo Audio นะครับตัว เอฟ เอส สองหกศูนย์ อี นะครับหนึ่งเครื่องนะครับผม processor นะครับตัวต่อมาครับอ่าของร้านเราเอง <laughs> เป็นของร้านเราเองครับเป็นตัวลาริโอนะครับที่เอาไปงาน demo นะครับก็เอามาตั้งให้พี่ๆได้ชมได้ฟังเสียงกันนะครับอ่าสำหรับตัว Hippo Audio ของเรานะครับเป็นตู้ hippro นะครับสิบแปดลาริโอนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตู้หน้าเปิดใครชอบสไตล์หน้าเปิดมาฟังมาลองมา test กันได้นะครับเสียงกลางนะครับก็จะเป็นตัว Hippo Audio เป็นตัว Pro สิบสอง Radio นะครับตัวนี้ก็สี่ใบนะครับตัวนี้ใส่ phase plug นะครับอ่าเสียงกลาง ใสๆชัดๆสองไดนะครับนะตัวนี้ลองมาฟังมา test กันได้นะครับขุมพลังครับฝั่งนี้เลย ในข้างล่างนะครับผมเป็นตัว hippro นะครับ สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แล้วก็ตัวสอง สองสามศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ขับ low ตัวนี้ขับกลางแหลมนะครับ processor นะครับเป็นตัวบนนะครับผมเป็นตัว เอฟ เอส สองหกศูนย์ อี เป็นตัว Hippo Audio ของเรานะครับผมส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้นะตัวมารานี่ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับของ Hippo เรานะครับมา test มาฟังเสียงกันได้นะครับอ่าสำหรับตัวต่อมานะครับเป็นค่ายของ เอส ซี เอส นะครับ Audio นะครับผมได้มาร่วมสนุกมาแจมด้วยเลยวันนี้พอบอกเลยว่าตัวนี้ สุดยอดเสียงเคลียร์มากเลยนะครับผมมาฟังมาชมกันได้นะครับผมอย่า <laughs> เดี๋ยวจะว่าผมโม้นะครับมาฟังกันดูได้เลยนะครับงานเราก็นู่นแหละไปถึงวันที่สามสิบนะครับผมตัวนี้นะครับสเปคนะครับสำหรับตัวเสียงกลางนะครับผมก็จะเป็นตัว เอส ซี เอส หนึ่งหนึ่งสอง แอล เอ วี สี่ จำนวนสี่ใบแล้วก็ตัวเบสนะครับก็จะเป็นตัว เอส ซี เอส หนึ่งหนึ่งแปด จำนวนสี่ใบนะครับอ่าตัวนี้ตู้สวยมากเลย <laughs> ตะแกรงปั๊มนะครับผมรูปหน้าตานี่สวยงามนะครับส่วนขุมพลังครับเป็น hippro นะครับตัว เอช พี หมื่น คิว หนึ่งแท่นนะครับสี่ Channel ตัวนี้แล้วก็ตัวขับ low ก็จะเป็นตัว เอช พี หมื่นสี่ คิว อ่าสอง Channel processor ก็จะเป็นมานานี่ครับเป็นตัว ดี พี เอ สองหกศูนย์ T พัทนะครับ P บวกนะครับหนึ่งเครื่องนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมนะครับของชุดที่นำมาให้พี่ๆได้ฟังกันมีหลายคนถามว่าเอามาแข่งกันเหรอไม่ใช่นะครับไม่ใช่เอามาแข่งนะครับพวกเราเอามาตั้งให้พี่ๆได้ฟังเสียงแบบเต็มๆที่เลยเพราะว่าเอาไปฟังในร้านมันมันฟังยากนะครับผมก็เลยทำเป็นชุดอย่างนี้ขึ้นมาในช่วงเทศกาลใกล้จะถึงปีใหม่นะครับแล้วก็ให้พี่ๆได้เลือกสวิตช์ฟังได้ว่าจะฟังชุดไหนเออชอบตัวของอาจารย์โจ้ของ Infinity No Name เอส ซี ของ เอส ซี เอส หรือของ Hippo อย่างนี้เราก็สวิตช์สามารถฟังเสียงของแต่ละค่ายได้เลยนะครับแล้วก็เราชอบสไตล์ไหน เราก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือจะยกเอาชุดอยู่ตรงนี้ก็ยินดีครับขายเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ เข้ากับเข้ามาฟังเสียงกันได้เลยที่ร้านฮิปโปเดียวของเราครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณครับผม